ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบ้านม่วง ขอสรุปผลการดำเนินงาน ประจำเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2565 ดังนี้ วันที่ 1 กรกฎาคม 2565 กศน.อำเภอบ้านม่วง จัดโครงการส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงพัฒนาการทางกายและจิตและสมองของผู้สูงอายุ สูงวัยใจสมาร์ท กลุ่มเป้าหมายจำนวน 41 คน กิจกรรมดังนี้ ให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้ชีวิตของผู้สูงอายุใน 4 มิติ ได้แก่ มิติเศรษฐกิจ มิติด้านสภาพแวดล้อม มิติสังคม และมิติสุขภาพ สาธิตการทำธุงใยแมงมุม และการทำไม้สวรรค์ให้กับผู้สูงวัย ณ ศาลาประชาคมบ้านนาดอกไม้ ตำบลม่วง อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร โดยมีบุคลากรกศน.อำเภอบ้านม่วง เป็นวิทยากรให้ความรู้ และมีนางเตือนจิต วงศ์บุตร ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านม่วง เป็นประธานเปิดโครงการ ทุกวันจันทร์ เวลา 8 นาฬิกา กศน.อำเภอบ้านม่วง เคารพธงชาติ ร้องเพลงชาติไทย สวดมนต์ไหว้พระ กล่าวอุดมการณ์รักชาติ และกล่าวคำปฏิญาณตน เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี ต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ณ กศน.อำเภอบ้านม่วง วันที่ 4 กรกฎาคม 2565 นางเตือนจิต วงศ์บุตร ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านม่วง ร่วมเป็นเกียรติในการประเมินวิทยฐานะ นางอัชรา ใจศรีแก้ว ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองสกลนคร เพื่อขอมีหรือเลื่อนวิทยฐานะเชี่ยวชาญ สายงานบริหารสถานศึกษา ตำแหน่ง ผู้อำนวยการสถานศึกษา ณ กศน.อำเภอเมืองสกลนคร ซึ่งมีนายชาญชัย พลกองเสง ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร นายสมัย แสงใส ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเพ็ญ และนายสมเกียรติ คำทเนศ ผู้ทรงคุณวุฒิ เป็นคณะกรรมการประเมินในครั้งนี้ วันที่ 6 กรกฎาคม 2565 นางเตือนจิต วงศ์บุตร ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านม่วง พร้อมด้วยบุคลากร ร่วมเป็นเกียรติและร่วมจัดนิทรรศการในการประเมินศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของกศน.อำเภออากาศอำนวย พร้อมทั้งสาธิตการทำปุ๋ยจุลินทรีย์เบญจคุณ เพื่อใช้ในการเกษตร ณ กศน.อำเภออากาศอำนวย วันที่ 7 กรกฎาคม 2565 นางเตือนจิต วงศ์บุตร ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านม่วง พร้อมด้วยบุคลากร ร่วมเป็นเกียรติและต้อนรับ นายทิติ ประสานสอน ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ เขตตรวจราชการที่ 11 ในการตรวจและติดตามผลการดำเนินงาน ตามนโยบายเร่งด่วนของกระทรวงศึกษาธิการ ณ กศน.อำเภออากาศอำนวย วันที่ 8 กรกฎาคม 2565 นางเตือนจิต วงศ์บุตร ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านม่วง ร่วมเป็นเกียรติในการประเมินศูนย์การเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษาของกศน.อำเภอเต่างอย ณ กศน.อำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนคร วันที่ 12 กรกฎาคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา นางเตือนจิต วงศ์บุตร ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านม่วง ร่วมประชุมคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย จังหวัดสกลนคร ครั้งที่ 1 ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2565 โดยมีนางจุรีรัตน์ เทพอาจ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานการประชุม และเวลา 13 นาฬิกา ร่วมประชุมผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการทุกประเภท และบุคลากรที่เกี่ยวข้องในสังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร ครั้งที่ 6/2565 ประจำเดือนมิถุนายน 2565 ณ ห้องประชุมโคสิต โฆษณสันติ สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร โดยมีนายชาญชัย พลกองเสง ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร เป็นประธานในการประชุม วันที่ 18 กรกฎาคม 2565 นางเตือนจิต วงศ์บุตร ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านม่วง ร่วมเป็นเกียรติในการประเมินศูนย์การเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษาของกศน.อำเภอส่องดาว ณ กศน.อำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนคร วันที่ 19 กรกฎาคม 2565 นางเตือนจิต วงศ์บุตร ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านม่วง ร่วมเป็นเกียรติในการประเมินศูนย์การเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษาของกศน.อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร วันที่ 20 กรกฎาคม 2565 นางเตือนจิต วงศ์บุตร ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านม่วง ร่วมเป็นเกียรติในการประเมินศูนย์การเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษาของกศน.อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร วันที่ 21 กรกฎาคม 2565 กศน.อำเภอบ้านม่วง ร่วมแข่งขันการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์สำหรับนักศึกษา กศน. ระดับพื้นที่ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2565 โครงงานวิทยาศาสตร์ด้านการใช้และการอนุรักษ์พลังงานไฟฟ้าเพื่อชีวิตและสังคม โครงงานวิทยาศาสตร์ด้านสิ่งแวดล้อม ประเภทนวัตกรรมจากขยะ ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานครพนม วันที่ 25 กรกฎาคม 2565 เวลา 13 นาฬิกา นางเตือนจิต วงศ์บุตร ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านม่วง ร่วมประชุม ศูนย์อำนวยการการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร โดยมีนายคเนศวร เกตอิน นายอำเภอบ้านม่วงเป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอบ้านม่วงชั้น 2 วันที่ 28 กรกฎาคม 2565 เวลา 7 นาฬิกา นางเตือนจิต วงศ์บุตร ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านม่วง พร้อมด้วยครูและบุคลากรกศน.อำเภอบ้านม่วง ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล ณ วัดป่าบ้านโพนไค ตำบลม่วง อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร และเวลา 10 นาฬิกา ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา ปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติ ณ ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลมาย อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร และเวลา 17 นาฬิกา 30 นาที ร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะ และวางพานพุ่ม ถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นข้าราชการที่ดี และพลังของแผ่นดิน และร่วมพิธีถวายพระพรชัยมงคล ณ หอประชุมโรงเรียนบ้านม่วงพิทยาคม เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยมีนายคเนศวร เกตอิน นายอำเภอบ้านม่วงเป็นประธานในพิธี ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบ้านม่วง ขอสรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2565 เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ